สวัสดีครับผมเอาคลิปนี้สิพามาเบิ่งเกษตรยักษ์เด้อพี่น้องเอ้ยมันก็สิได้สี่เดือนกว่าหรือห้าเดือนถึงห้าเดือนบ่ฮพี่น้องเบิ่ง
บัว
เออ
พี่เรียนป๊าดพี่น้องพันนี่หัวดกอีหลีครับนี่ ขันมันจงไว้ปีกว่านี่นะครับบอกออกว่าหมดนะเพราะว่าอันนี้ผม้ขุดหนีมันมันเน่านะครับ
อืม โอ
ดินมันเป็นดินหึ่มน้ำ เงานึงนี่พูดนะเมืองเอาว่าแม่นเป็นเงาเดียวเด้
อืม
เมืองเอาแต่ว่าหัวมัน ถ้ามันจงไว้ปีกว่าหัวมันหนาใหญ่ๆกว่านี้ครับนะครับ
ปาดลงสั่นขี้ดินออกดูเงาหั่นน่ะปาดเบิ่ง
พูดนะเมืองเอา
เออนี่ละพี่น้องมันหัวดกแต่ว่าหัวบ่ใหญ่ พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันมันก็บ่ทันได้พออันนี้พี่น้อง หัวจังได๋คือดกคักดกแน่แท้พี่น้องเอ้ย
พูดนะว่าแม่นเป็นเงาเดียวเด้
เอ้ย
เมืองเอาพูดนะ
เออเป็นสาวหัว โอ้ย
ย่างขี่ไร่กับชิบหานะครับ
เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา คุณน่ะ
ดกแท้อยู่พันนี่ไปเดินปลูกอยู่ครับเกษตรยักษ์เนี่ยพี่น้อง
เออ เออ
พันพันน้ำปลาการก็มีนะครับผมของเพิ่นอยู่ว่าแปดเก้าไร่คุณหมอ
เออ เกษตรยักษ์พี่น้องเอ้ยหัวคือดกคักดกแน่แท้
ดก
เกษตรยักษ์พี่น้องเบิ่งเอาพี่น้อง เกษตรยักษ์ ป๊าด เอออันนี้เพื่อนที่เพื่อนขุดออกเพื่อนที่ปลูกอ้อยเด้อครับพี่น้อง เอ้ย เออเบิ่ง
ถ้ามันจงไว้นะครับให้ถึงปีนี้คิดว่านี่ไร่ละแปดตันนี่สบายนะ
เออ โอ้ย แปดตันขึ้นพูดแล้วเนี่ยถ้าจงไว้ปีกว่า
งั้น
ถ้าถ้าไปขุดอันพฤศจิกาธันวา
ตุลา ตุตุตุลาปีหน้าปีนี้
เออ เบิ่งหัวมันดกจังพี่น้องเอ้ยอันนี้เพิ่นดินดำพี่น้องเนี่ยเพิ่นที่ปลูกอ้อย เพิ่นเลยขุดออกจงไว้มันก็เน่าพี่น้องเนี่ยเพราะว่ามันเป็น ดินที่อยากหึมน้ำพี่น้อง
ช่วงนั้นนี่ฝนตกออกซิเจนในดินตรงนี้นะครับคือน้ำ
พูดน่ะ หัวดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย
น้ำขังตลอด น้ำขังอยู่ตลอดนะครับมันก็เลย
เออ เบิ่งเอา
ส่งผล
พี่น้องลำมันก็งามอยู่ แต่ว่าหักหัวบ่ทันใหญ่พี่น้อง
เมืองเอาคุณนะ
พูดน่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
เอานี่นับให้เมืองเอาบ่ได้คุยดอกแต่ละเงานี่
เออเอานับ
ความดก
เบิ่งให้เบิ่งเด้อ
เอานี่เมืองสั้นแรกกันนี่
เออ
นี่ได้สั้นแรกนี่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่หัวสั้นแรกของสั้นสอง
เออ
สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดหัวนะครับซึ่งเนาหอมเนาบักหลายหัวคุณนะ
เออ คนน่ะพี่น้องเบิ่งป๊าด
มันสี่เดือนนะครับนี่
เออ มันสี่เดือน เออ
ถ้าแม่นแต่ว่าอีกซุ่มหนึ่งปลูกสี่เดือนด้วยกันที่ทั้งไทยนี่หัวมีแต่รุ่นแขนอยู่ด้วยครับ
เออ เออ
อันนี้คือ คือมันอยู่ในดินมาฝนตกมาว่าเศร้าเทียออกซิเจนว่ามีมันเลยขยายหัวมาเลยมีแต่สีเนา
อืม
ปุ๋ยปุ๋ยพวกนี้คือว่าได้ใส่นะครับ
อืม อืม
ว่าจะฉีดยาฆ่าหญ้ายามใดฝนตกมาหล่นเลยปล่อยเลยพวกนี้
เออ
หมดยาฆ่าหญ้าไร
เออ
เมื่อเงาหุ่นน่ะ
อุ้ย
เงาหนึ่งเงาหนึ่งมัน
มันดกคักโพด
ดก
บ่มันเป็นน้ำมันดกโพดนี่บ่หัวมันเลยบ่ใหญ่อ่ะ
บัว
ฮะ
อือหือ อยู่ทั้งทั้งหัวบักใหญ่ได้ของยี่บูไปขุดเบิ่งเด้อ
เกษตรยักษ์คือกัน
กระเทียดยากขึ้น
เออ
อยู่ติดทนทางนะหุ่น
เออ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยหัวมันยังไงคือดกคักดกแน่แท้หัว
ความดกนี่ยกให้เขาเลยกระเทียดยากนี่
เออ
พูดอ่ะ
เอออันนี้สามสั้นสี่สั้นพี่น้องเอ้ย
พูดอ่ะ เดี๋ยวปลูกอยู่
เออ
แล้วเวลาการขุดขึ้นมามันก็อยู่บ่หลุดหากง่ายเลยมันเป็นเงาเงาขึ้นมาเลย
อืม
ดีอยู่
เกษตรยักษ์พี่น้องเอ้ย เออ มาเบิ่ง ไป เกษตรยักษ์เอาคนงานก็มีอยู่สี่ห้าคน เอออันนี้เพิ่นปลูกเพิ่นไม่ได้ใส่อย่างใดได้พี่น้อง เออ
สุดโสทิม
เออปลูกปลูกแบบโซทิ้งพี่น้องก็หัวดกคักดกแน่พอดพี่น้องเอ้ย เออ
ตั้งฉายาหยัง
โอ้ยเบิ่งเอารถพี่น้องเอ้ยดกคักดกแน่ เออ
ถ้าเบิ่งของข่อยโลดหัวมัน
เจ้าบ่เน่าได้บ่
อยู่รอเถียงข่อยนี่
เออ
โคตรเบิ่งนี่เว้ย
โอ้ยเต็มอยู่ดอกมันบ่เน่าไหม
เออ เบิ่งพี่น้อง
ตอนนี้บ่เน่านี่เน่าแต่ของผลเรา
เต็มเต็มอยู่ดอก
เตรียมดินไว้จะปลูกอ้อย
หัวแม่ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ยพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง คุณน่ะ เออ หัวจังไดคือดกโพดดกเหลีย แต่ว่าหัวบ่อ้วนพี่น้องเอ้ย นี่บ่มันดกแต่ว่าผมบ่ใครมักมันดกเด้อพี่น้อง ผมมักมันอันเงาละสิบหัวแปดหัวเก้าหัวเสียพี่น้องเพราะว่ามันหัวใหญ่ ถ้ามันดกเรามันแย่งกันนะพี่น้องผมว่าอันนี้มันก็ดกคักดกแน่โพดเบิ่งแน่
ดินทั้งมัน
เออ
นะแก่ทั้ง
แต่ว่าดินมองนี่ดินงามพี่น้องเป็นดินดินเป็นดินดำเด้อพี่น้องเด้อ
ก็สิไปปลูก
ดินงาม
ว่าหัวมัน
โอ้ยเบิ่งสองสาวหันกำลังหักเอาเอามันหักเอาก็ได้เป็นวะเนี่ย
หักเอาแล้ว
โอ้ โอ้เอาไปเบิ่งสาวสาวหักโด้พี่น้องเอ้ย เออผู้ใดสนใจก็ติดต่อมานะครับเนี่ยผู้สาวสองสาวอยู่เนี่ย เออเพิ่นบ่ทันได้มีลูกมีเต้าเพิ่นบ่ทันได้แต่งดอกแต่งงาน
โสดเตี่ย
เออเพิ่นเป็นโสดกันอยู่
โสดลูกสอง
เออ เออเบิ่งโอ้ยมันก็ดกคักดกแน่โพดพี่น้อง
โสดหัวแตก
เออเบิ่ง
หัวบ่มีประโยชน์
เออ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาคุณน่ะ เอ้ยมันก็ดกคักดกแน่โพดเนาะเบิ่งแน่ นี่ล่ะมันดกหัวบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เออ มันดกหัวไม่ใหญ่ สู้เกล็ดมังกรบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วก็ได้ ถ้าเกล็ดมังกรต้นซ้ำนี่นี่ เอาหัวออกบ่บัดเนี่ยพี่น้อง เออบอกแล้วเนี่ยถ้าเกล็ดมังกรงามซ้ำนี่ เอาหัวออกบ่บัดเนี่ย ถ้าเป็นต้นเกล็ดมังกรงามซ้ำนี่นะครับเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยพี่น้อง หัวนี่ซ้ำแขนเนี่ยถ้าต้นซ้ำเนี่ย คุณน่ะโอ้ยดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้เอาไว้สำนี้ละครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งเกษตรยักษ์นะพี่น้อง
เมืองผมสิเฮ็ดคลิปลง YouTube
สวัสดีครับผม